สุดนะคะลายใหม่ล่าสุดลายนี้ค่ะฮาเล่เพื่อนขาฮาเล่ นะคะฮาเล่ผู้ชายนะคะก็ชอบใส่ลายบิดนูนค่ะแบบตันๆ นะคะ นะคะลายนะคะ บิดซ้อนนะคะบิดซ้อนนะคะบิดซ้อนนะคะหรือว่าจะเอาลายบิดยุ่งค่ะบิดยุ่ง นะผู้ชายก็ใส่ได้บิดยุ่งนะคะบิดซ้อนก็คือซ้อนกันสองชั้นบิดยุ่งคือชั้นเดียวนะคะเอ่อหรืออาจจะชอบงานแบบเป็นสไตล์แบบพวกนี้ค่ะสวยๆฟาโล ฟาโลสองแบบนี้ นะคะหรืองานนะคะผู้ชายอาจจะใส่ลายนี้ก็สวยค่ะลายนี้ก็สวย นะคะแล้วก็ที่ยอดนิยมเลยผู้ชายที่ใส่นะคะส่วนใหญ่นะคะมีเป็นลายฝักแคร์แล้วก็ลายนี้ค่ะ โซ่
เพิ่มหนึ่งบาทบนผ้าซันเทคอันนี้คือ
นะคะแล้วก็ถ้าใส่ได้นะคะก็จะมีงานแบบบิดตัน นะคะน้ำหนักสามมอนนะคะอันนี้เป็นแบบใส่ได้สองด้าน นะคะแล้วก็ฟิกาโล ฟิกาโลตีแฟลตแบบแบนนะคะไม่กลวงข้างในนะคะไม่กลวงข้างในนะคะแล้วก็โอ้เยอะอะนะคะอันนี้อีกค่ะ
อันนี้คือขายก่อน
ปิตามา
แต่หนูว่าจะคิดตีเปลี่ยน
และโซ่เรือตัน นะคะประมาณนี้นะคะระดับผู้ชายนะคะที่ให้ดูอ่ะเก็บไปตรงนู้นเลย <laughs> มาให้พลอยใส่ทำต่อไปห้าบาทต่อค่ะ มือมาค่ะหน้าร้านนะคะก็จะเจาะเฉพาะระดับเซียนนะคะอันนี้ค่ะห้าบาทนะคะหน้ากว้างนะคะเลทนะคะหน้ากว้างห้าบาท ถ้าเป็นมังกรแบบ ทรี ดี นะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะมีงานเพชรนะคะต้องปิดไปก่อนนะคะเดี๋ยวมันถลอกนะอันนี้นะคะฝักแคร์นะคะผู้ชายที่ชอบแบบกึ่งตันนะคะนิดนึงเลยจะเป็นอย่างนี้ บิดตันนะคะลายบิดตันค่ะลายนี้มันดีแข็งแรงมาตรฐานสากลใส่ได้สองด้านอันนี้เป็นแบบเกี้ยงเงากับสองด้านเดียวอันนี้ด้านเดียวนะคะแต่ถ้าชอบหน้ากว้างหน่อยนะคะเป็นลายนี้ค่ะนะคะน้ำหนักห้าบาทค่ะอันนี้น้ำหนักห้าบาทแบบขัดมันแบบทรายนะคะแล้วก็บิดนูนยังไงต้องมีอ่ะยังไงต้องมีบิดนูนผู้ชายยังไงก็ชอบยิ่งเฉพาะคนไซส์จัมโบ้ใหญ่ๆนะคะซ้อมมียาวยาวถึงยาวถึงเท่าไหร่เฮียช่วยวัดหน่อยเฮียมาช่วยวัดหน่อยค่ะ มือไม่มือไม่สันทัดเลย ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดเซนน่ะยี่สิบเอ็ดเซนคนตัวอ้วนใส่ได้ นะคะไซส์มาตรฐานก็มีนะคะแล้วก็ถ้าเป็นงานโซเลตนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะแล้วก็ถ้าเป็นแพรเบน แพรเบนแบบนี้ค่ะมังกร ทรี ดี แพรเบน นะคะแล้วก็เป็นเอ่อลายฟิกาโลนะคะฟิกาโลห้าบาท แล้วก็งาน บิตาม้านะคะบิตาม้ามีให้เลือกสอง pattern นะคะสองสีสีเดียวนะคะแล้วก็เลสนะคะแบบนี้ เยอะแยะไปหมดแล้วน้องเมื่อยแขนแล้วนะคะนะคะอ่ะที่เหลือตามไปขอดูในในในอะไรนะใน inbox กล่องข้อความนะคะนะคะ นะคะ น้ำหนักห้าบาทนะคะคุณลูกชิ้นนะคะต่อไปค่ะลายที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุด